อ่ามันเข้ากันเข้ากัน
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนในช่วงเวลากักตัวแบบนี้อีหลาคิดว่าเฮาน่าจะสั่งอาหาร เดลิเวอรี่ มากินกันคือสิปลอดภัยสะดวกสบายได้ราคาพิเศษแถมได้เงินคืนพร้อมพี่น้องได้ยินบ่ผิดดอกจ้าได้เงินคืนพร้อมจ้าพอดีว่าอิหล่าพากินนี่ได้ไปรู้จักแอปหนึ่งมาคือแอป ShopBack ShopBack เป็นแอปตัวกลางในการสั่งซื้อไปยังร้านค้าต่างๆเช่น Food Panda อันดับแรกเลยพี่น้องจ้าเราต้องดาวน์โหลดแอป ShopBack มาก่อนจ้า ขั้นตอนที่สอง สมัครบัญชี พี่น้องสามารถทำได้สองแบบคือแบบที่หนึ่งคือลิงก์กับ Facebook แบบที่สองคือใส่อีเมลจ้า ขั้นตอนที่สามเข้ากับล็อกอินแต่ว่าอีหลานี่จะล็อกอินผ่าน Facebook นะพี่น้องจ้าสำหรับลูกค้าใหม่ ShopBack ได้รับสิทธิ์สั่งอาหารผ่าน Food Panda ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาทได้รับเงินคืนสูงสุด ห้าสิบ บาท พิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ Food Panda รับโค้ดส่วนลดไปเลย ห้าสิบห้า บาท เมื่อสั่งขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทจ้า ขั้นตอนที่สี่ค้นหาร้านอาหารที่เฮาต้องการจะสั่งจ้า อีหลาอยากจะบอกว่าพี่น้องต้องใช้แอป ShopBack เป็นตัวกลางในการสั่งซื้ออาหารผ่านไปยัง Food Panda เท่านั้นพี่น้องถึงจะได้รับเงินคืนและได้โค้ดส่วนลดพิเศษเด้อ เช่นมื้อนี้จ้ะอีหลาจะสั่ง เค เอฟ ซี มากินเฮาก็จะเข้าไปที่ Food Panda ค้นหาร้าน เค เอฟ ซี อีหลาก็จะเลือกชุดเซ็ตที่เราต้องการแล้วก็กดสั่งซื้อนะพี่น้อง พอกดสั่งซื้อแล้วก็ต้องกดชำระเงินก่อนนะจ๊ะ เป็นจังไหนพี่น้อง ง่ายสะดวกสบายแถมได้เงินคืน ได้โค้ดส่วนลดในราคาพิเศษเพียงแค่พี่น้องดาวน์โหลดแอป ShopBack เป็นตัวกลางในการสั่งซื้ออาหารไปยังร้านค้า Food Panda แค่นั้นจ้ะ พี่น้องก็จะได้เงินคืนกลับคืนมาแบบนี้จ้า เรื่องกินไว้ใจอีหล่าได้เด้อจ้า จัดจานเรียบร้อยแล้วจ้า Food Panda มาส่งเรียบร้อยจ้ะมื้อนี้นี่อีหล่าจะกินไก่ เค เอฟ ซี กับซอสซัมยังเผ็ดๆนะพี่น้องจ้ามาเลยมาเลย เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะ เขาบอกว่าซอสตัวเนี่ยเผ็ดมากนะเนี่ยเผ็ดมาก เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อุ้ยแค่สีมันก็กินขาดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยอะเบิ่งสีมัน โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย แซ่บๆไปด้วยกันจ้า
อืม อืม เผ็ดมาก อืม เผ็ดอีจ้ะ อืม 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 อย่าเห่าลูกอย่าเห่า ไม่เอาไม่เอา อือหือ อร่อยมากเลยอ่ะ คือวันเนี้ยเฮาสิมากินของเผ็ดพี่น้อง อื้อหือ เผ็ดจนแบบว่าลงคอขึ้นหูดัง อืม อืม เผ็ด อื้อหือ พี่น้องอย่าลืมเวลาจะสั่งอะไรก็แล้วแต่นะดาวน์โหลดแอป ShopBack เป็นตัวกลางในการสั่งซื้อสินค้าต่างๆด้วยจ้ะพี่น้องจะได้เงินคืนเข้ามาในบัญชีเมื่อสะสมครบหนึ่งร้อยบาทแถมไม่พอพี่น้องยังจะได้รับโค้ดส่วนลดราคาพิเศษย้ำว่าพิเศษด้วยพี่น้อง อื้อหือ อืม อ่ามันเข้ากันเข้ากัน น้ำอัดลมกับไก่เนี่ย อื้อหือ อ่ะ ตก แต่คิดว่าข่อยสิเก็บเข้าปากกันวะไม่จ้ะถึงจะเสียดายแค่ไหนแต่ถ้ามันตกพื้นแล้วไม่เก็บขึ้นมากินนะจ๊ะ มันมีเชื้อโรคพี่น้อง งกได้แต่ต้องงกให้ถูกวิธีนะจ๊ะ อืม อืม ผู้ใดที่ชอบความเผ็ดน่ะแนะนำเลยจ้ะเด้อมันเผ็ดจริงๆเผ็ดแต่รสชาติอร่อยนะ อืม น่องที่สาม เธอไปอาบพริกมาเหรอ อืม อืมเป็นไง หมายังมองเลย อื้อหือ อื้อหือ เผ็ดมาก อืม สี่น่อง
ก่อนเฮาสิจากกันไปอีหลาฝากไว้อีกจะดอนไม่จ้าสำหรับใครที่ชอบสั่งอาหารออนไลน์เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป ShopBack เป็นตัวการในการสั่งซื้ออาหารไปยัง Food Panda พี่น้องจะได้ราคาสุดพิเศษแถมได้รับเงินคืนใช้แอป ShopBack มีแต่รวยกับรวยได้เงินกลับคืนมาด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้อีหลาพากินไปแล้วสวัสดีจ้า